ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในภาพรวมตลอดระยะเวลาทั้ง สามสิบ วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของตัวดวงดาวในแต่ละช่วงวันจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านใด สามารถที่จะรับฟังได้ในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งเราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยดูการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในแต่ละช่วงวันมาเป็นคำพยากรณ์ ซึ่งก็สามารถฟังได้ทั้งความเป็นลัคนาและก็ตัวราศีนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูในช่วงของเดือนนี้จะมีความโดดเด่นค่ะ เจ้าชะตาจะมีโอกาสรับทรัพย์รับโชค ดวงการงาน ดวงการเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีความโดดเด่น ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ สอง มิถุนายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ ในวันที่ สิบ มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ นี่ก็คือการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนจะมีดาวที่โคจรวิปริตอยู่เพียงสองดวง นั่นก็คือดาวศุกร์และตัวดาวพุธ ที่จะอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐและตัวดาวหม่นนะคะ ชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ท่านมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศี หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสยกย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพอริของเจ้าชะตา ในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของตัวท่านจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมจนถึงกลางเดือนมิถุนายน ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาสถิตร่วมกับตัวดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวในราศีพฤษภนี้ ก็จะส่งผลถึงสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เรื่องราว หรือสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว เพราะอิทธิพลของตัวดาวพฤหัสมีดาวอาทิตย์มาเป็นตัวกระตุ้น จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ แต่หลังจากในช่วงของกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ยกย้ายออกจากราศีพฤษภก็ไม่ได้ส่งกระแส ร่วมกับตัวดาวพฤหัสก็อาจจะไม่ได้ให้ผลของการเปลี่ยนแปลง หรือในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ อิทธิพลของดาวดวงอื่นๆก็จะมาให้ผลในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ตำแหน่งของตัวดวงดาวที่โคจรในแต่ละเรือนชะตาของตัวท่านจะอยู่ในลักษณะของครึ่งวงกลมตามรูปที่เราได้ลงไว้นะคะ ดาวแต่ละดวงก็จะให้มุมสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไป ก็มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ต้องระมัดระวัง เรามาเริ่มต้นคำพยากรณ์ในช่วงของวันที่หนึ่ง วันที่สอง มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัว อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล ในช่วงของวันที่สอง มิถุนายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านโดยตรง ในภพของความเป็นปุตตะหมายถึงโชคลาภฟุกฟลุก หมายถึงบริวาร หมายถึงผู้ที่อ่อนวัย หมายถึงสิ่งที่จะเข้ามาเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่าน เมื่อดาวอังคารโคจรเข้าไปสถิตอยู่ ดาวอังคารจะมีกำลังมาก จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง ทำให้เจ้าชะตามักจะมีลาภผล มีโชค โอกาส ความสำเร็จ หรือโชคลาภฟลุกๆจะมีเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ยวดยานพาหนะหรือของใหม่ เจ้าชะตาจะมีบริวารลูกน้องหรือคนที่อ่อนวัยกว่า เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆกับดวงชะตาของตัวท่าน ถือว่าดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งที่ดีและจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่านหลังจากนี้ ดาวอังคารจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนถึงวันที่สิบสองกรกฎาคม ในวันที่สามวันที่สี่มิถุนายน เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล อาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ หรืออาจจะเข้าไปสะสางแก้ไขปัญหาจากบริวารลูกน้อง การเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้จะมีโอกาสที่จะมีลาภผล ในวันที่ห้าวันที่หกมิถุนายน เจ้าชะตาอาจจะเจอสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ ซึ่งจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ อาจจะไม่เอื้ออำนวย บางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหาย ที่จะเกี่ยวข้องกับในมุมของตัวการเงิน บางท่านอาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ ในวันที่เจ็ด วันที่แปด มิถุนายน เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะลาภผลในมุมของตัวการงาน ส่งผลดี การงานดี การเงินก็ดีขึ้น ในวันที่ เก้า วันที่ สิบ มิถุนายน อุปสรรคปัญหาสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ เกณฑ์การเดินทางไกล หรืออุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆ ก็พอที่จะทุเลาเบาบางลงไป ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกล หรือเข้าไปสะสางปัญหาสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอุปสรรคในเรื่องราวของตัวการงาน เมื่อสะสางหรือแก้ปัญหาได้ เจ้าชะตาจะมีลาภผลดี มีโชคลาภ มีโอกาส มีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ สิบ มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร เป็นเจ้าเรือนในราศีมิถุน และเป็นเจ้าเรือนในราศีกัน เป็นภพกรรมะของเจ้าชะตา ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ จะส่งผลดีในมุมของตัวธุรกิจการงาน หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอหุ้นส่วนที่ดี คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆ ธุรกิจการงานจะมีความเจริญก้าวหน้า การติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐ เขาจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมิถุน เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงได้ทันที อุปสรรคปัญหาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องราวของตัวการงานและหุ้นส่วน ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ ดาวพุธจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายน เจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกล เข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในมุมของตัวการงานและการเงิน จะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุน ผู้ใหญ่คนที่จะช่วยเหลือเราหรือสนับสนุนเรามักจะเป็นคนที่อยู่ไกล ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตามักที่จะมีลาภผลดี การงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจา จะมีจังหวะทิศทางในด้านดี วาจาของตัวท่านจะก่อให้เกิดทรัพย์ เจ้าชะตาจะมีมิตรสหายนะเพื่อนเก่าตลอดจนผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในมุมของตัวการงาน ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ในช่วงแรกที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีมิถุน เป็นภพปัตตนิ อิทธิพลของความเป็นดาวลาภะจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง ราภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงโชคใหญ่ หมายถึงมิตรสหายหรือเพื่อนใหม่ หมายถึงคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน มาเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ทั้งตัวดาวพุธและตัวดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของการเล็งลัคนาราศีของตัวท่านจะให้ผลกับการเปลี่ยนแปลง เจ้าชะตามักจะมีลาภผลดี ซึ่งอาจจะได้จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ตลอดจนมิตรสหายใหม่ ในช่วงระยะเวลานี้ ดาวคู่นี้เขาอยู่ในเรือนของความเป็นภพปัตตนิ เจ้าชะตาท่านใดที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะพบรักครั้งใหม่ หรือคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ก็จะเข้ามาเกื้อหนุนในเรื่องราวต่างๆ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะไม่ยืดเยื้อหรือยาวนานตามลักษณะของตัวดวงดาว ที่จะโคจรเข้ามาในราศีมิถุนเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ตลอดระยะเวลาที่ดาวคู่นี้เขาส่งกระแสถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่านนั้น เขาก็จะให้ผลดี ถ้าเราจะโฟกัสในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวการงาน หรือเกี่ยวข้องกับตัวผลประโยชน์ในช่วงระยะเวลานี้ ดาวคู่นี้ก็จะส่งกำลังให้กับการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่านค่ะ ซึ่งตัวดาวศุกร์จะอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสาร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมิถุนเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม วันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งของการเล็งลัคนาราศีของตัวท่าน และโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวพุธและตัวดาวศุกร์ค่ะ ถือว่าดาวทั้งสามดวงนี้จะเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงความสุข ความสำเร็จ การเดินทางไกล หมายถึงโชคใหญ่ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เมื่ออาทิตย์โคจรเข้ามาร่วมกับตัวดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ จะส่งผลดีในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เจ้าชะตาท่านใดนะที่ยังโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ จะมีโอกาสได้พบคนถูกใจ คนรู้ใจ คนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรือพัวพันกับชีวิตของเจ้าชะตา ก็มักที่จะเข้ามาเรียกว่าช่วยเหลือเราสนับสนุนเรามาเกื้อหนุนในเรื่องราวต่างๆ คู่ครองของตัวเราหรือคนที่เข้ามาก็มักที่จะนำพาโอกาสความสำเร็จสิ่งต่างๆ บางท่านก็มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศ อาจจะไปกับคู่ครองของตัวคุณหรือไปกับคนรักของตัวคุณก็ได้ แต่สำหรับท่านใดที่ยังโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะมีโอกาสที่จะเจอคนเข้ามาพัวพันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ความรักของคนเก่า ความรักของคนใหม่ หรือคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุน เข้ามาช่วยเหลือเรื่องราวต่างๆ ก็จะมีเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวท่านได้ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจหรือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูว่าจะตัดสินใจในรูปแบบไหนลองพิจารณาคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะพบความรักที่สดชื่นสดใสแล้วก็สมหวังค่ะ ดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมิถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมีลาภผลดี ซึ่งอาจจะได้จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคลาภที่ได้จากการเดินทางไกล หรือบางท่านก็อาจจะมีมิตรสหายนะคะ เพื่อนเก่าอาจจะส่งข่าวมาหรือมาพร้อมกับข่าวดี ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร เป็นภพการเงินของเจ้าชะตา พระเกศโคจรเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องวางแผนบริหารจัดการในมุมของตัวการเงิน ซึ่งอาจจะมีลาภผลที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้ามา แต่อาจจะมีรายจ่ายนะที่จะเกิดขึ้นแล้วก็รออยู่ตามลักษณะของตัวพระเกศ หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคลาภฟลุกๆในมุมของตัวการเงิน ที่อาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ลี้ลับ หรือสิ่งที่เจ้าชะตาให้ความเคารพนับถือ ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ มิถุนายน เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเหตุปากเสียงหรือทะเลาะเบาะแวงระหว่างท่านกับคู่ครองคนรัก อาจจะมีประเด็นข้อพิพาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางท่านที่ทำงานมีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา หรือทำงานกับคนต่างเพศ ให้เพิ่มความระมัดระวัง อาจจะมีปากเสียง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายน เจ้าชะตามักจะมีเกณฑ์ได้ลาภผลหรือลาภปาก บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจ หรือบางท่านในช่วงของสองวันนี้ต้องระมัดระวัง อาจจะมีเหตุแห่งการใช้จ่ายเงิน หรือมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ได้ ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ทิศทางกระแสการเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ค่ะ อุปสรรคในเรื่องราวของตัวการเงินจะมีเกิดขึ้น การใช้จ่ายเงินที่มากเกินกำลัง การใช้จ่ายเงินกับการลงทุนหรือการประกอบธุรกิจ อาจจะส่งผลถึงกระแสการเงินที่อาจจะขาดมือได้ อุปสรรคภาระค่าใช้จ่ายตลอดจนภาระหนี้สิน ก็ยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลถึงทิศทางกระแสการเงิน อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควร ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เกณฑ์การเดินทางการเข้าสังคม การติดต่อการสื่อสารการเจรจา โดยเฉพาะการเข้าไปพูดคุยเจรจาในมุมของตัวการเงิน กับมิตรสหายวงสังคมหรือพี่น้อง ตลอดจนเพื่อนเก่า อาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีเหตุปากเสียงหรือทะเลาะเบาะแว้งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ บางท่านอาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวหม่น คือดาวที่โคจรไม่สม่ำเสมอ มีเดินหน้าสลับถอยหลัง หรือบางครั้งก็จะหยุดนิ่ง ในช่วงระยะเวลานี้ อิทธิพลของความเป็นดาวการงานจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง เจ้าชะตาอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในมุมของตัวการงาน อาจจะมีความผิดพลาดหรือมีความเสียหาย ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการลงลายมือชื่อการเซ็นสัญญาหรือการทำธุรกรรมต่างๆ ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ ซึ่งตัวดาวพุธเองจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกรกฎค่อนข้างที่จะนาน ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีอุปสรรคปัญหา เรื่องราวสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคนในครอบครัว อาจจะมีประเด็นข้อพิพาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างที่ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวคราวของญาติผู้ใหญ่ที่มีความเจ็บป่วย ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลก็จะมีเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวท่าน สำหรับท่านใดที่อยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อาจจะให้บริวารหรือคนที่อ่อนวัยกว่าเป็นคนหยิบเลือกรางวัลให้ หรือเจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์ของการเดินทาง อาจจะลองเสี่ยงโชคจากการเดินทาง ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภฟลุกๆค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีธนู และลัคนาราศีธนู ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ